แต่ปัญหาคือพวกคุณน่ะไอหมอสายสีดำเนี่ยมันทำราคามันพัง แต่คุณเอาของที่ไหนมาขายอ่ะ 1,900 2,000น่ะมันขายได้ยังไงนะประชาชนก็ต้องคิดด้วยนะจุดนี้ เพราะตอนนี้ตลาดความงามบ้านเรามันเละมาก คุณเจอของปลอมของเถื่อนเยอะมาก คนไข้ก็ไม่รู้ แล้วหมอจะบอกให้นะว่าโบท็อกหรือว่าไอ้พวกสารฉีดเติมเต็มทั้งหลายเนี่ย ถึงแม้จะเป็นของที่ไม่ได้เปิดบิลจากบริษัท ช่วงแรกๆมันก็ได้ผลเหมือนกัน มันก็ฉีดเติมเต็มได้เหมือนกัน แต่หลังจากนั้นน่ะแหละ มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นโบท็อกเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคุณจะดื้อโบท็อกถ้าคุณเจอของที่ไม่แท้ ดื้อโบท็อกคือคุณฉีดตอนนี้รู้เรื่องละ มันได้ผลละ แต่ถ้าคุณฉีดของปลอมไปเรื่อยสักพักคุณจะดื้อโบท็อกแล้วคุณจะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะได้ผลการรักษาจากโบท็อกอีกเลยตลอดชีวิต นี่คือข้อแรก ทีนี้ข้อที่ 2 คือสารเติมเต็ม ถ้าฟิลเลอร์คุณเจอของเถื่อนเป็นไง มันจะค้างอยู่บนหน้าคุณ มันจะห้อย มันจะย้อย มันจะไหล พูดได้เพราะอะไร เป็นหมอศัลย์ ดึงหน้าคนเปิดหน้าคนเนี่ยทำทุกวันเนี่ย ผมเนี่ยเห็นบ่อยที่สุด อันนี้กล้าพูดเลย เปิดไปเนี่ยฉีดฟิลเลอร์ไปเนี่ย ฉีดไปแบบ5-6 ปีแล้วมันยังค้างอยู่ในหน้านะ ไหนบอกของแท้ไง แล้วทำไมมันยังค้างอยู่ในหน้านะ เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าไม่ได้บอกว่าห้ามให้พวกคุณไม่ให้ฉีดของถูกนะ หมอไม่มีสิทธิ์ไปห้าม แต่ที่ บริษัทยาโทรมาบอกว่าคลิปนี้ไม่ดี ไม่ดีตรงไหน เราบอกต้นทุนให้รู้ว่าของแท้มันควรจะราคาเท่าไหร่ ไม่ควรจะต่ำกว่าเท่าไหร่ ถ้าคุณฉีดของแท้ปัญหามันจะน้อยมากๆ เข้าใจไหมเพราะเนี่ยไม่ได้บอกว่าห้ามฉีด ฉีดเลย มันเป็นสิทธิ์ของ มนุษย์ทุกคน คุณเลือกได้ร่างกายคุณ เรื่องของคุณ แต่ถ้าฉีดมาแล้วมีปัญหา <laughs> อันนี้ก็เลือกเองนะครับนะ เลือกเอง
เราก็ไม่ได้แบบอยากจะมาบัฟใคร คือมันชอบมีคอนเทนต์ที่แบบว่าชอบมีคนมาเม้นว่าแบบก็มีแต่คลินิกความงามนี่แหละที่บัฟกันอยู่ได้ เราไม่ได้ต้องการบัฟใครนะคะ
โอ้ย คนมันว่างขนาดนั้นเลยเหรอ ผ่าตัดวันๆกูไม่ได้ว่างจะไปบัฟใครเข้าใจป่ะ
<chuckles>
แต่ปัญหาคือพวกคุณน่ะ ไอหมอสายสีดำเนี่ยมันทำราคามันพัง คำว่าราคาพังคือคุณทำให้หมอที่เขาทำถูกต้อง เปิดบิลจากบริษัทเนี่ยอยู่ไม่ได้ เพราะกลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยขายของแพงนะ ทั้งนั้นจริงๆราคามันก็ระดับนั้นอยู่แล้ว แต่คุณเอาของที่ไหนมาขายอ่ะ 1,900 2,000 น่ะมันขายได้ยังไงนะ ประชาชนก็ต้องคิดด้วยนะจุดนี้ เข้าใจไหมฮะ
100 ยู 2,900 1,900 อะไรเงี้ย
มันจะเป็นไปได้ยังไง
เพราะฉะนั้นก็จริงๆคือสิ่งที่อยากจะบอกก็คือแค่อยากจะให้เป็นความรู้เบื้องต้นในการคัดเลือกคลินิกแค่นั้นเอง อย่างน้อยก็เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคในวงกว้าง